สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึงปทุมราชครับ มาเห็นงัวงามครับพี่น้องครับงัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับนี่ครับ ลูกแรกโอ้ยใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ลูกได้จักเดือนแล้วครับ ลูกได้สองเดือนเด้อครับเป็นลูกซีวายหนึ่งสามสามบ่ครับ ลูกซีวายหนึ่งสามสามครับพี่น้องครับ อันนี้อยู่บ้านยังครับ บ้านหนองบัว อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ โคมนี่เปิดไว้เท่าใดครับ
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับพี่น้อง สี่หมื่นเก้าโอ้ยหนางามของเพิ่นอีหลีครับผู้ใดสนใจโทรมาเลยครับ มีรถส่งบ่ครับหรือให้มาเอาเอง <laughs> ราคาหนาคอกเด้อพี่น้อง ราคาหนาคอก สนใจเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เก้าสองเก้าสาม
เก้าสองเก้าสามแม่หยังครับ
แม่เพชรจ้ะ
แม่เพชรเด้อพี่น้องอันนี้มาส่งงัวพะว่านหนึ่งโตครับบ่าวตึงเลยมาเห็นงัวงามก็เลยทายให้เบิ่งครับ นี่ส่งงัวสาวหน่อยหนึ่งโต เป็นงัวลูกแหลกครับพี่น้องครับหู้หู้ดีเด้อครับนี่ครับ หู้ดีเชื่องดีสี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับ โอ้สมราคาครับสมราคา เล็บงามอยู่แข้งขาใหญ่ดี นมซีเต่าครับพี่น้องครับน้ำนมเพิ่นดีดีครับ ลูกมีใบมีหลอดเด้อครับ มีใบมีหลอดอยู่เด้อลูกโอ้แม่อีกบ่โดนก็สิขึ้นแน่พุ่นนะ อีกบ่โดนก็สิขึ้นครับ หน้าหนาจนๆเลย หูอยู่เนาะครับเนาะ
หูจ้ะหูโพด
สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับ นี่ สนใจโทรมาได้ ใครอยู่ใกล้ขี่รถมาเบิ่งเอาครับงัวงามครับงัวงามลูกเพศเมียอย่างดี ลูกซีวายหนึ่งสามสาม มีใบมีหลอดเด้อครับเอกสารครบ นี่ฮู้จับได้ครับ จับได้ใบได้ เดี๋ยวบ่ตึงอันแก่ให้เบิ่งอีกทางหนึ่งครับนี่ครับ จับได้ใบได้ครับ ลูกแรกเด้อพี่น้องลูกแรกความสูงประมาณ ร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกครับ ร้อยสี่สิบอาจสิบ่ถึง
ร้อยสี่สิบ
ถึงบ่ร้อยสี่สิบ
นี่ผู้นี่ร้อยห้าสิบห้า
บ่ ร้อยสี่สิบอยู่เด้อเพิ่นว่า เอาเดินในอีกน้อยครับเดินในอีกน้อย
มามาพี่ดูมามาพี่
ไปละไป โอ้ยหูครับหูหูผู้หญิงผู้หญิงบายจับจูงก็ได้
หูโพด
เบิ่งครับ เบิ่งกกหางโค่นหาง นมกับซีเต่าโอ้งามครับงัวตัวนี้ครับ ให้ลูกดีครับ จัดเข้าฟาร์มก็ได้เด้อพี่น้องงัวงามครับ สี่หมื่นเก้าสนใจโทรมาได้ หาคุณแม่เพชรได้เด้อ คุณลูกเพิ่นงามงาม สุดยอดอีหลี ผมจะได้ลูกตัวเดียว อนาคตยังอีกยาวไกลครับ ให้ลูกได้อีกหลายโตพุ่นนะโอ้ยหูแห้ง
ดีดี
หูแห้ง เบิ่งต่างข้อครับหนาเป็นหนา เล็บกันงามๆเลย นี่ครับนมครับ นมงามครับงวดตัวนี้นมงามอยู่โครงสร้างดีนางนาดี เด็ดอีหลีลูกเพิ่น ลูกซีไว้หนึ่งสามสามครับจักจักเดือนกว่าครับ
ท่านทำสองเดือนดอกมันที่ดีค่ะ
ว่าทันถึงสองเดือนเด้อพี่น้องนี่ นานาจนย่นสี่หมื่นเก้าราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ หรือบ่ได้
นิดหน่อยได้หนาก็ก็
ได้นิดหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เมารถมาเอารถพี่น้องเมารถมาเอารถเพิ่นบ่มีรถส่งเด้อบ่มีรถส่ง
มันเสียกละ
หน้าคอกเลยหน้าคอกเลย สนใจโทรมาได้ครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บ้านหยังก็ครับ
บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัวครับพี่น้องครับตำบลหยังครับ
นำคำ
ตำบลน้ำค่ำพี่น้องมาเห็นงัวงามก็เลยทายสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ มาส่งงัวเพราะว่าหนึ่งโตนี่อยู่เทิงรถเป็นแม่ลูกครับบ่าวตึงไป ยังละตัว ลืมละ นี่ครับ สี่หมื่นเก้า สนใจโทรหาคุณแม่เพิ่นได้ครับนี่ครับลูกหัว ลูกหัวได้เสย
อืม
นี่ครับลูกเบิ่งลูกอีกเทียหนึ่งครับ เป็นตาไปเก็บไว้อยู่เด้อพี่น้อง นี่ จะน้อยราคาพุ่งเนี่ยครับ ซื้อบ่ได้ได้สี่หมื่นเก้าเนี่ย <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแห้งสุขหูสุขคนสวัสดีครับผม โอ้เล่มยาดีเนาะ กินยาดี ฉีดยาให้มันได้เด้อเพิ่นบ่ทันฉีดยาเด้ บ่ครับ